คานห้าเมตร ตอนนี้พร้อมเทละ ทำเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดมันก็ ก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ก็เทเสร็จไปแล้ว สามชั่วโมงครึ่ง เมื่อมารดน้ำเป็นระยะ ถึงแม้ว่า ทำแค่ ชั่วโมงกว่าเองแต่เหนื่อยเอาการเลย คงเป็นเพราะอากาศที่ร้อนมาก ร้อนอบอ้าว